ดีจังเลย อากาศดีจังเลย เย็นชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ดีจังเลย อากาศดีจังเลย เย็นชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ตอนนี้รถก็เริ่มติดแล้วค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีน้ำเยอะแยะเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตกแค่ช่วงแป๊บเดียวค่ะ น้ำท่วมถนนเลย แต่รถก็ยังแล่นได้ ฝนตกเยอะมากเลย มองไปทางไหนก็มีแต่ฝน นี่ค่ะ น้ำแฟเลยค่ะ เต็มถนนเลย เพราะว่าตกมาเยอะนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังระบายไม่ทันค่ะ พออีกสักพักถ้าฝนหยุดนะคะ น้ำก็จะท่าน
มี ต้องตกมาพรุ่งนี้รถ
ฝนตกเยอะมาก นี่ค่ะ ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย ฝนตกชุ่มฉ่ำเย็นสบาย ท่าน
ต้องตกมาพรุ่งนี้รถ
ฝนตกเยอะมาก นี่ค่ะ ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย ต้นไม้ก็สดชื่น ลมก็พัดเย็นค่ะ ฝนตกระหว่างเดินทางกลับบ้าน เย็นสบายชุ่มฉ่ำเลย ต้นไม้ก็มีนะคะ ค่ะ ว้าวตอนนี้รถก็เริ่มติดแล้วค่ะทุกท่าน บรรยากาศต้นไม้ก็สดชื่น ลมก็พัดเย็นค่ะ อ้าว ฝนตกเยอะเลย ดูสิคะ ดูท้องฟ้า ระหว่างเดินทางค่ะ จะกลับบ้านล่ะ ฝนตกระหว่างเดินทางกลับบ้าน เย็นสบายชุ่มฉ่ำเลย ต้นไม้ก็มีนะคะ ดูสิคะ น้ำฝนเกาะอยู่ตรงกระจกนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ในรถค่ะ ฝนตกเยอะมากเลย มองไปทางไหนก็มีแต่ฝน นี่ค่ะ น้ำฝนชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ฝนตกระหว่างทาง เดินทางค่ะ เดินทางระหว่างเดินทางกลับบ้าน ฝนตกชุ่มฉ่ำเย็นสบาย ฝนตกเย็นสบาย ฝนตกระหว่างเดินทางกลับบ้าน เย็นสบายชุ่มฉ่ำเลย ต้นไม้ก็มีนะคะท่าน
มันท่วมอย่างนี้ถ้ามันตกนานพวกนี้รถติดนะเนี่ย
ฝนตกเยอะมาก นี่ค่ะ ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย ฝนตกระหว่างเดินทางกลับบ้าน เย็นสบายชุ่มฉ่ำเลย ต้นไม้ก็มีนะคะ ฝนตกเยอะมากเลย มองไปทางไหนก็มีแต่ฝน นี่ค่ะ น้ำฝนเกาะอยู่ตรง หน้าต่างเนี่ยค่ะ
มีอุบัติเหตุเนี่ย
กระจกรถ ฝนตกระหว่างเดินทางกลับบ้าน เย็นสบายชุ่มฉ่ำเลย ต้นไม้ก็มีนะคะ ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ฝนตกระหว่างทาง เดินทางค่ะ เดินทางระหว่างเดินทางกลับบ้าน ฝนตกชุ่มฉ่ำเย็นสบาย นะคะทุกท่าน เพราะว่าตกมาเยอะค่ะ น้ำจะระบายไม่ทัน ถ้าฝนหยุดเมื่อไหร่น้ำก็ดีจังเลย อากาศดีจังเลย เย็นชุ่มฉ่ำเลยค่ะ นะคะทุกท่าน เพราะว่าตกมาเยอะค่ะ น้ำจะระบายไม่ทัน ถ้าฝนหยุดเมื่อไหร่น้ำก็ ฝนตกระหว่างเดินทางกลับบ้าน เย็นสบายชุ่มฉ่ำเลย ต้นไม้ก็มีนะคะ ฝนตกชุ่มฉ่ำเย็นสบาย ฝนเกาะอยู่ตรง หน้าต่างเนี่ยค่ะ
มีอุบัติเหตุเนี่ย
กระจกรถอ้าว ฝนตกเยอะเลย ดูสิคะ ดูท้องฟ้า ระหว่างเดินทางค่ะ จะกลับบ้าน ฝนตกเย็นสบาย นะคะทุกท่าน เพราะว่าตกมาเยอะค่ะ น้ำจะระบายไม่ทัน ถ้าฝนหยุดเมื่อไหร่น้ำก็ ตอนนี้รถก็เริ่มติดแล้วค่ะทุกท่าน
พ่อก็ออกมา
บรรยากาศที่น้ำเยอะแยะเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตกแค่ช่วงแป๊บเดียวค่ะ น้ำท่วมถนนเลย
ฝั่งนู้นท่วมแล้วอ่ะ
แต่รถก็ยังแล่นได้แล้ว ครึ้มมาเลย ตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานค่ะทุกท่าน ก็เลยทำคลิปค่ะ บรรยากาศฝนตกเย็นสบาย อากาศดีจังเลย ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ฝนตกระหว่างทาง เดินทางค่ะ เดินทางระหว่างเดินทางกลับบ้านทุกท่าน
มีคนไม่ต้องตกมาที่นี่รถติด
ฝนตกเยอะมาก นี่ค่ะ ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย ฝนตกเย็นสบาย แน่เลยค่ะ เต็มถนนเลย เพราะว่าตกมาเยอะนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังระบายไม่ทันค่ะ พออีกสักพักถ้าฝนหยุดนะคะ น้ำก็จะดีจังเลย อากาศดีจังเลย เย็นชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ฝนตกเย็นสบาย ทุกท่าน
มีคนไม่ต้องตกมาที่นี่รถติด
ฝนตกเยอะมาก นี่ค่ะ ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย ฝนตกเยอะมากเลย มองไปทางไหนก็มีแต่ฝน นี่ค่ะ น้ำฝน ฝนตกชุ่มฉ่ำเย็นสบาย ฝนเกาะอยู่ตรง หน้าต่างนี่แหละค่ะ กระจกรถ ดูสิคะ น้ำฝนเกาะอยู่ตรงกระจกนะคะ ตอนนี้ นั่งอยู่ในรถค่ะ ว้าว ฝนตกเยอะเลย ดูสิคะ ดูท้องฟ้า ระหว่างเดินทางค่ะ จะกลับบ้านลา ชุ่มฉ่ำเลย อุ้ยน้ำเยอะแยะท่าน ก็เลยทำคลิปค่ะ บรรยากาศฝนตกเย็นสบาย อากาศดีจังเลย เต็มไปหมดเลย อากาศดีมาก สดชื่นแจ่มใสเลยค่ะ แล้ว ครึ้มมาเลย ตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานค่ะ ดีจังเลย อากาศดีจังเลย เย็นชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ตอนนี้รถก็เริ่มติดแล้วค่ะทุกท่าน บรรยากาศอ้าว ฝนตกเยอะเลย ดูสิคะ ดูท้องฟ้า ระหว่างเดินทางค่ะ จะกลับบ้านจะลดทันที ตอนนี้ก็ชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลย เห็นไหมคะ ได้เลยค่ะ เต็มถนนเลย เพราะว่าตกมาเยอะนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังระบายไม่ทันค่ะ พออีกสักพักถ้าฝนหยุดนะคะ น้ำก็จะลดลงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็ชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลย เห็นแต่หยดน้ำฝน <laughs> หยดน้ำฝน ที่น้ำเยอะแยะเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตกแค่ช่วงแป๊บเดียวค่ะ น้ำท่วมถนนเลย
ฝั่งนู้นท่วมแล้วอ่ะ
แต่รถก็ยังแล่นได้ รถเยอะแยะเลย ตอนนี้รถกำลังเริ่มติดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็ดูด้าน รถเยอะแยะเลย ตอนนี้รถกำลังเริ่มติดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็ดูด้านที่ตอนนี้อยู่ที่สมุทรปราการนะคะ
มาทำอัลตราซาวด์ส่งโรงเรียน
ทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่ที่สมุทรปราการ ตอนนี้ฝนตกค่ะ รถเยอะแยะเลย ตอนนี้รถกำลังเริ่มติดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็ดูด้านข้าง